และเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกับที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าเชื่อฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด เราก็เชื่อฉะนั้นเราจึงพูดด้วย พี่น้องความเชื่อของเรานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเป็นคริสเตียน เพราะเราเชื่อในพระเจ้าที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตานะคะแต่เราสัมผัสพระองค์ได้พี่น้อง ถึงแม้ว่าเรามองไม่เห็นพระเจ้าแต่เรารู้จักพระเจ้าผ่านสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะคะ จักรวาลดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกนี้พี่น้องมันสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยเพราะเหตุใดนะคะแล้วสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะหลายคนก็อ้างทฤษฎีวิทยาศาสตร์อะไรมากมายแต่สำหรับข้าพเจ้านะคะเราต้องมองลึกกว่านั้นว่า มันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคะ แม้กระทั่งเงินเราก็จะต้องหาเงินนะมันถึงจะเกิดเงินแม้กระทั่งชีวิตของเรามันก็ต้องมีการสร้างมีการเกิดมานะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งมีแหล่งกำเนิดนะคะมีแหล่งกำเนิดเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ธรรมชาติจะให้กำเนิดธรรมชาติเองนะคะแต่ ถ้าถามว่าแล้วใครล่ะสร้างธรรมชาติมันช่างสวยงามมันช่างมีกฎระเบียบซึ่งมนุษย์ไม่สามารถจะเข้าใจได้เลยว่า ทำไม ดวงอาทิตย์จะขึ้นนะในประเทศไทยในช่วงเวลานี้แต่อีกประเทศหนึ่ง จะได้รับแสงอาทิตย์ในเวลาที่ตรงกันข้ามพี่น้องมนุษย์หรือปัญญาอะไรทุกอย่างมันไม่สามารถที่จะคำนวณสิ่งเหล่านี้ได้แล้วผู้คนก็บอกว่านี่คือปัญญาของธรรมชาติพี่น้องแล้วอะไรล่ะคือธรรมชาติธรรมชาติคือใครนะคะ หรือบางคนบอกว่าจักรวาลนะคะมีกฎของจักรวาลถ้าคุณทำแบบนี้จักรวาลจะให้คุณแบบนี้พี่น้อง นั่นหมายความว่ามีบางสิ่งที่มีชีวิตอยู่นะคะที่จะควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ นะคะเพราะฉะนั้น แทนที่จะพยายามบอกว่าเป็นธรรมชาติหรืออะไรก็ตามทำไมเราไม่ยอมรับล่ะคะว่าโลกนี้มีพระเจ้าผู้ทรงสร้างนะเพราะว่าพระองค์ได้บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ในพระคัมภีร์นะคะปฐมกาลพระองค์ได้ระบุไว้เองนะคะว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นด้วยการตรัสสั่งเท่านั้นนะคะ เพราะนั้น พระคัมภีร์ตอนนี้ก็เชื่อมต่อนะคะว่า เมื่อข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึงพูดหมายความว่าอะไรนะพระเจ้าทรงกำเนิดโลกนี้มาด้วยการพูดนะคะ แม้กระทั่งพระเยซู พระเยซูคือพระวาทะนะคะคือถ้อยคำนะคะถ้อยคำเหล่านี้ที่ก่อให้เกิดกำเนิด สิ่งต่างๆเมื่อพระเจ้าต้องการให้เกิดน้ำพระองค์ก็บอกว่าจงเกิดน้ำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดำเนินชีวิตในความเชื่อนะคะเราก็ควรจะมี ชีวิตที่พูดในสิ่งที่เราเชื่อด้วยนะคะหลายครั้งความเชื่อของเราเราบอกว่าเราเชื่อนะแต่เราเชื่ออยู่ในใจไม่ได้พูดออกมาความเชื่อเหล่านั้นมันมันขาด power นะมันขาดพลังในการที่จะเกิดผลให้เป็นจริงนะคะ อาจารย์เปาโล บอกเรานะคะบอกว่า ลำพังความเชื่อถ้าไม่มีการปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่ตายแล้วนะเพราะฉะนั้นความเชื่อที่ไม่มีการปฏิบัติตามมันก็เป็นความเชื่อที่ไม่ได้เกิดผลอะไรเลยนะความเชื่อของเราต้องเชื่อมต่อกับบางสิ่งนะคะเพื่อให้เกิดผลเพราะฉะนั้นความเชื่อของคริสเตียนเชื่อมต่อกับพระเยซูนะคะ เราเชื่อในพระเยซูว่าพระเยซูทรงสร้างสิ่งสารพัดได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอธิษฐานพระเยซูบอกว่าถ้าเราขอในนามของพระองค์พระองค์จะตอบคำอธิษฐานนั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอธิษฐานเราจึงขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าเราต้องมีผู้ที่นำคำอธิษฐานของเราไปถึงพระเจ้านะคะ เมื่อเราอธิษฐานในนามพระเยซูพระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐานของเราแล้วเมื่อเราเชื่อเราจึงพูดออกมานะคะ เราเชื่อว่าพระเยซูเป็นผู้ที่ตอบคำอธิษฐานของเราเราเชื่อว่าพระเยซูนั้นจะทำสิ่งที่เราขอนั้นให้สำเร็จนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอธิษฐานนะคะเราจึงพูดพระสัญญาของพระเจ้าอย่างเช่นนะคะเราอธิษฐานว่าเราต้องการหายโรคนะคะ เราจะอธิษฐานว่า พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูนั้นได้ตายเพื่อลูกและพระองค์ทรงยอมถูกเฆี่ยนตีเพื่อลูกเพื่อลูกนั้นจะได้รับการรักษาให้หายโรคและลูกเชื่อว่าพระเยซูนั้นได้ตายเพื่อลูกเพื่อจะรักษาให้ลูกนั้นหายดีพระองค์ทรงรับรอยแผลเฆี่ยนไว้ที่พระองค์เพื่อลูกจะได้รับการรักษาให้หายลูกจึงเชื่อว่า ลูกนั้นหายดีทุกอย่างแล้วและไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆที่จะเข้ามาแล้วอยู่ในร่างกายของลูกได้เพราะว่า พระกายของพระเยซูนั้นอยู่ในลูกลูกมีเลือดของพระเยซูลูกมีพระโลหิตของพระเยซู ที่เป็นเลือดใหม่ของลูกทำให้ลูกนั้นไม่มีเชื้อโรคไม่มีเชื้ออะไรเลยที่เกิดจากเลือดเพราะว่าเลือดของพระเยซูอยู่ภายในลูกแล้วเนื้อหนังของลูกก็แข็งแรงเพราะว่าพระกายของพระเยซูนั้นอยู่กับลูกลูกได้รับกายใหม่ได้รับเลือดใหม่เพราะฉะนั้นลูกจึงประกาศว่าลูกหายดีแล้วลูกหายดีแล้วแล้วลูกปฏิเสธความเจ็บป่วยทุกอย่างเพราะว่านั่นไม่ใช่พระพรและไม่ใช่สิ่งที่มาจากพระเจ้าอะไรที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเราผูกมัดในพระนามของพระเยซูแล้วเราขับไล่แล้วทำลายกิจการของมารซาตานทุกอย่างในชีวิตของเราเราไม่เอาโรคภัยไข้เจ็บของมันแต่เราประกาศสุขภาพดีเราประกาศการหายโรคในพระนามของพระเยซู พี่น้องคือเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูทำพี่น้องต้องพูดแล้วก็ยืนยันสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเรานี่คือความเชื่อที่แสดงออกมาเป็นการกระทำนะคะ เพราะนั้นเราต้องฝึกนะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมารซาตานเนี่ยมักจะใส่ความสงสัยให้กับเราเวลาที่พระเจ้าเงียบนะมันก็จะกรอกหูเราว่าพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานเธอแล้วแหละเธอไม่ดีพอเธอไม่มีสิทธิอำนาจอะไรเธอเป็นแค่คนธรรมดาไม่สามารถที่จะขออะไรได้หรอกนะพี่น้องอย่าไปฟังคำโกหกเหล่านี้นะเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์เยอะๆเพื่อเราจะได้รู้ว่า เรามีสิทธิอะไรมรดกอะไรที่พระเจ้ามอบให้กับเรานะหนึ่งในมรดกของเราก็คือการหายโรคการมีสุขภาพที่ดีนะคะหรือความครบบริบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นความขาดแคลนการที่ไม่มีเงินชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่พระพรที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องเราจะต้องไวในเรื่องนี้แล้วก็รู้ว่าเรามีสิทธิอะไรนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงินนะคะเราก็อธิษฐานพระเจ้าว่า พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูที่พระองค์ทรงตายเพื่อลูกและพระองค์ทรงยอม เป็นผู้ที่ยากจนเพื่อลูกจะเป็นผู้ที่มั่งคั่งแล้วพระเยซูได้ทำให้ลูกนั้นมั่งคั่งแล้วลูกจึงประกาศความมั่งคั่งและไม่มีความขาดแคลนในลูกสิ่งใดที่ลูกขาดแคลนลูกอธิษฐานแล้วทำลายวิญญาณของความยากจนในพระนามของพระเยซูแต่ประกาศความมั่งมีในพระนามของพระเยซูลูกยอมรับและประกาศพระสัญญาของพระเจ้าในชีวิตของลูกว่าลูกเป็นผู้ที่มั่งมีและลูกไม่ขาดแคลนสิ่งใดเลยแต่ลูกเป็นผู้ที่ให้ขอยืมลูกจะไม่เป็นผู้ที่ขอยืมลูกจะเป็นผู้ที่มั่งมีและแจกจ่ายให้กับผู้อื่นอย่างมากมายเพื่อชีวิตของลูกนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้ลูกนั้นมั่งมีและมีอย่างเหลือเฟือขอบคุณพระองค์และลูกประกาศ ยอมรับว่าลูกเป็นผู้ที่มั่งมีไม่ยากจนอีกต่อไป พี่น้องนี่คือความเชื่อที่ออกมาเป็นการกระทำคือคำพูดของเรานะคะ พี่น้องยังมีเรื่องอื่นอีกมากมายนะที่พระคัมภีร์บอกเราว่าเรามีสิทธิอำนาจอะไรนะคะแต่เมื่อเราอธิษฐานเราต้องพูดออกมาตามความเชื่อแล้วสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้านะคะแล้วคำอธิษฐานของพี่น้องจะได้รับคำตอบอย่างง่ายดายมากนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ